ต่อมานะคะก็จะเป็นเวิร์กช็อปค่ะเวิร์กช็อปให้ทุกคนนะคะที่เข้าร่วมคอร์สนี้นะคะทำเวิร์กช็อปการถ่ายรูปด้วยมือถือค่ะโดยมีโจทย์อยู่ว่านะคะ เมื่อฉันพบสื่อที่ดีและสร้างสรรค์ฉันจะนะคะโจทย์มีอยู่ว่าเมื่อฉันพบสื่อที่ดีและสร้างสรรค์ฉันจะจุดจุดจุดนะคะ แล้วก็มีแฮชแท็กนะคะว่ากองทุนสื่อ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะคะแล้วก็แฮชแท็กอันที่สองกองทุนสื่อค่ะตรงนี้เนี่ยจะให้ทุกคนนะคะได้หัดถ่ายรูปทำคอนเทนต์ด้วยตัวเองค่ะมีตัวอย่างให้ดูนะคะเผื่อใครกำลังงงนะคะตัวอย่างนะคะอันนี้ เราจะมีให้ต่อคำต่อท้ายเองว่าเมื่อฉันพบสื่อที่ดีและสร้างสรรค์ฉันจะจุดๆๆอ่ะอย่างไรเวลาเจอสื่อที่ดีเจอเรื่องที่ดีในวันนี้จะรู้สึกมีความสุขมากดีใจที่ได้อ่านข้อความดีๆแบบนี้นะคะแล้วก็ติดแฮชแท็กกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์แฮชแท็กกองทุนสื่อเนี่ยค่ะให้ทุกคนโพสต์ลง Facebook ของตัวเองนะคะอ่ะตัวอย่างที่สองเมื่อฉันพบสื่อที่ดีและสร้างสรรค์ฉันจะส่งต่อให้คุณแม่ที่ฉันรักที่สุดนะคะแล้วก็ติดแฮชแท็กค่ะ เมื่อฉันพบสื่อที่ดีและสร้างสรรค์ฉันจะบอกต่อสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆอันนี้คือสามารถ create ได้ในแบบของตัวเองเลยนะคะ ก็เข้าร่วมเราน่าจะหลังกิจกรรมนะคะน่าจะมีรางวัลมอบให้ใช่ไหมคะเหมือนที่ทราบมานะยังไงทุกคนก็เข้าร่วมเวิร์กช็อปได้เรียนคอร์สดีๆแบบนี้แล้วนะคะนำไปใช้งานแล้วก็ถ่ายรูปลงซะหน่อยว่าเอ้ยเมื่อฉันได้มาสร้างสรรค์สื่อที่ดีเนี่ยฉันรู้สึกยังไงบ้างฉันจะจุดๆๆนะคะแล้วก็ติดแฮชแท็กโพสต์ลงใน Facebook ส่วนตัวได้เลยค่ะ อ่ะลองถ่ายถ่ายตรงนี้ก่อนนะคะเผื่อเดี๋ยวไม่ทันค่ะ ตรงนี้เนี่ยจะได้หัดความแบบคอนเทนต์นะคะว่าเฮ้ยเราหัดทำคอนเทนต์เนี่ยเรารู้สึกยังไงเวลาเจอสื่อที่ดีนะคะเพราะว่าอะไรคะอย่างในยุคนี้เนี่ยนายคิดว่าเราอะสามารถสร้างสรรค์ผลิตสื่อด้วยตัวเองได้แล้วอย่างทำด้วยมือถือแบบนี้แปลว่าอะไรแปลว่าเราไม่ต้องรอให้ใครมาทำให้สังคมดีขึ้นแล้วเราเริ่มต้นจากตัวเราเองอย่างของไนท์เองนะคะไนท์ก็มีเป้าหมายในการทำ YouTube ในการสอนตัดต่อวิดีโอเป้าหมายหลักคือการช่วยให้คนไทยมีรายได้จาก YouTube ช่วยให้คนไทยมีรายได้เสริมหรือได้ได้หลักจากออนไลน์มีเวลาอยู่ที่บ้านอันนี้คือสิ่งที่ไนท์ทำมาตลอดนะคะมันก็เลยเป็นเป้าหมายหลักว่าเฮ้ยทำไมการทำวิดีโอใน YouTube ในสื่อออนไลน์มันมีความหมายยังไงเราก็ลองหาเป้าหมายในชีวิตดูอีกอย่างหนึ่งนะคะการทำตรงนี้เนี่ยการทำสื่อสร้างสรรค์ที่ดีขึ้นมาด้วยตัวเองเนี่ยนะคะนอกจากเราจะได้ช่วยคนแล้วในเชื่อว่าหลายคนลึกๆอ่ะคืออยากช่วยสังคมช่วยคนแต่เราจะช่วยยังไงได้บ้างในแบบของตัวเราเองก็คือทำสื่อที่ดีออกมานั่นเองค่ะการทำยูทูบเบอร์เป็นยูทูบเบอร์ของไนท์เนี่ยก็คือเราสามารถช่วยคนได้ แล้วก็มีรายได้ดูแลตัวเองและดูแลครอบครัวได้ อันเนี้ยเป็นอะไรที่มีความสุขที่สุดแล้วนะคะ ในเมื่อเราสามารถทำสื่อเองได้เราก็ทำสื่อที่ดีแล้วส่งต่อสังคมที่ดีให้คนอื่นกันค่ะ ถ้าใครนะคะเรียนในวันนี้ในคอร์สนี้แล้วเป็นยังไงชอบหรือเปล่านะคะ หรืออยากได้ความรู้เพิ่มเติมเนี่ยสามารถไปดูศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ช่องของคุณไนท์ได้เลยนะคะ ช่อง Nice to Meet You ค่ะ มีทั้ง Facebook นะคะ แล้วก็ YouTube นะคะ ตอนนี้ YouTube ก็แสน sub เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ YouTube เนี่ย key หลักจริงๆนะ ถ้าทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมอยากเป็นยูทูบเบอร์มันยากจังเลย key หลักนะคะ อยู่ที่ระยะเวลาค่ะ ไม่ใช่ระยะเวลาเกือบ สาม ปีแล้วนะคะ คลิปแรก ๆ ก็ไม่มีคนดู แต่แน่นอนว่าเป้าหมายหลักของเราคือการช่วยคนแล้วก็มีรายได้จากสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราทำนะคะ แปลว่าเป้าหมายมันชัดกว่าระยะทางนะคะที่ผ่านมา เราก็ทำไปเรื่อยๆ แบบไม่สนใจเลยนะคะ ก็สุดท้ายมันก็สำเร็จจริง ๆ ค่ะ แปลว่า key หลักอยู่ที่ระยะเวลานะคะ เป็นต้นไม้ที่เติบโตตามระยะเวลาค่ะ มาร่วมสร้างสรรค์สื่อที่ดีกันนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ